มีเหตุการณ์ไหนที่ตอนที่มันเกิดเหตุการณ์นะคะรู้สึกว่าเป็นความท้าทายมาก แต่พอผ่านไปแล้วมองย้อนกลับไปพอ connect the dot แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นการเติบโตที่ทำให้เราก้าวกระโดดขึ้นมาค่ะ
ของผมล่ะครับของผมเป็นช่วงโควิดครับช่วงโควิดมันทำให้เรา ได้กลุ่มลูกค้าใหม่ๆแล้วได้ทำอะไรใหม่ๆคือก่อนหน้านี้ คนจะมองภาพอาหารญี่ปุ่นมันจะ Delivery ยังไงแบบจะเอาซาชิมิไปเสิร์ฟแบบผ่าน Delivery ได้ยังไงครับมันไม่เคยมีใครมองภาพนั้นนะครับพอโควิดมันเกิดขึ้นกลุ่มลูกค้ามันเปลี่ยนลูกค้าไม่มา dine in ในห้างและลูกค้าอยู่ในออนไลน์อยู่ใน Delivery อะไรครับดังนั้นร้านอาหารก็เปลี่ยนโดยเฉพาะร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ยครับมันก็เป็นความท้าทายอันนึงคือเราก็ไม่เคยทำ Delivery แล้วแบบใส่กล่องแล้วก็ไปส่งให้ลูกค้าครับแล้วก็ไม่คิดว่าลูกค้าจะกล้ากินอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็พอมันมีโควิดขึ้นมาครับเราทำทุกเมนูใน Shinkanzen นะครับเราทำ Delivery หมดแล้วก็ทำเมนูใหม่พวกซาชิมิพวกข้าวหน้าอะไรครับใหม่หมดแล้วก็กลายเป็นว่าลูกค้าให้การตอบรับดีแล้วก็ลูกค้ามาสั่งเยอะอะไรเงี้ยครับก็เลยเป็นอันนึงที่ผมรู้สึกว่ามันคือความกล้าเปลี่ยนจนปัจจุบันเองครับหลังโควิดหายไปแล้วครับเราก็ได้กลุ่มลูกค้าเนี้ยอยู่